สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่
ดอยตุงค่ะ
วันนี้นะคะเราเดิน
การเดินทางไปดอยตุงนะคะ จากตัวเมืองเชียงรายไปยังเส้นทางถนนพหลโยธินเดินทางต่อด้วยถนนหมายเลข 1149 ผ่านป้อมตำรวจแม่ฟ้าหลวงให้เลี้ยวไปที่ถนน 1138 แล้วตรงตามไปเรื่อยๆ ก็จะถึงแล้วค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเปลี่ยนรถแล้ว
เปลี่ยนคัน
เพราะว่า
ไม่ใส่อันนี้ด้วยดิลงไปว่าใส่เพราะว่าโชเฟอร์ไม่กล้าขึ้นนะคะ
เออ ก็เล่นยางง่วงนอนอีกแล้วทุกคน
ไม่ง่วง
A few moments later.
ไม่ง่วง ไม่ง่วง นี่ก็จะไปซื้อตั๋วนะ
ทุกคนฝนตกหนักมากเลย
ฝนตกค่ะ ปัญหาค่ะคือคนขายบัตร ไม่มี
ทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่าคนขายบัตรไม่อยู่ใช่ไหมคะ เรารู้เหตุผลแล้วค่ะว่าทำไมเขาไม่อยู่ วันนี้นะคะ เป็นวันที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราเพิ่งอ่านหนังสือ
วันนี้ชมฟรีค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสวรรคตของสมเด็จ พระศรีนครินทร์หรือว่าสมเด็จย่านั่นเองนะคะ ไป
เราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ โดยแบบฟรี ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปชมสวนดอกไม้กันนะคะทุกคน
ร่มเป็นอุปสรรคค่ะ เพราะว่าฝนตก
ตำหนักดอยตุง ทุกคนคะ
ร่มปิดยังไง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไม้ของดอยตุงแล้วนะคะ
ร่มปิดยังไงวะ
เขาบอกว่า ดอยตุงเนี่ยนะคะ เป็นบ้านของสมเด็จย่านะคะ เดี๋ยวเราเดินชมสวนเสร็จเราก็จะพากันไปชมตำหนักค่ะ เพราะว่าวันนี้เข้าฟรีนะคะ
อ๋อ
นอกจากที่ดอยตุงจะ มี สวนดอกไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมแบบ zipline ให้ทำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะคะเช่น แบบเนี่ย ทุกคนบรรยากาศดีมาก แล้วก็ไม่มีคนด้วยแบบเหมาะกับการถ่ายรูปแบบโอ้เป็นสวนดอกไม้ด้วยทุกคน ทุกคนแบบ
รู้สึกเลย
feel เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ feel เหมือนแบบที่นี่เป็นที่ของข้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันคะวรัญญา
ไป ที่ทับเบิกนะคะ
ไม่รู้นะคะว่าที่นี่จะเปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันเลยค่ะ
เราไปดู
เป็นอะไรคะวรัญญา ทุกคนคือเราจะมาทำกิจกรรมแบบ zipline แล้วก็คือ
ปิด อด
อยู่
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปชมสวนดอกไม้กันนะคะ
ก็อย่างสีเหลือง
Yellow อุ้ยกล้วยด่างไหม
ทุกคนตอนนี้เราทำคอนเทนต์ตามหากล้วยด่างกันค่ะทุกคน
<laughs> กล้วยด่างค่ะกล้วยด่าง แล้วตำหนัก ถ้าตำหนักเราขึ้นทางไหน
ตอนนี้เรากำลังงงกันอยู่นะคะว่าถ้าเราจะขึ้นตำหนักเราจะขึ้นกันทางไหนคือมันมีทางหลายทางมากทุกคนแบบ
โอ้ หรือว่ามันอยู่ข้างล่างอ๋อ
ซับซ้อนสุดๆเลย
แล้วไม่ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็เจอตำหนักดอยตุงแล้วนะคะ น่าจะใช่
อยู่
อยู่ตรงนี้อ่ะทุกคน
จึง
ไหนวะ
ไม่เห็น
อยากจะทำเหมือนเขาแต่ทำไม่ได้ค่ะ
อันนี้มันแบบเรื่องเป็นแมงโต
และตัวที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ
นี่ค่ะ
คือแมงอะไรคะ
แมงโตค่ะคือแมงแบบ หัวชาวล้านนาเนาะ แมงโต
ก็คือแมงโตค่ะ ตัวโต
ใช่น่ารักด้วย ดอย
นี่ค่ะแล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ประติมากรรมต่อเนื่องนะคะ เป็นประติมากรรมที่อันนี้เขาบอกว่าทำมาจากสำริดนะคะ เป็น เด็ก17คน ที่ต่อกันไปในอวกาศ คือตอนนี้เราหลงทางเราไม่รู้ว่า ทางขึ้น อันเนี้ยอยู่ตรงไหน แล้วเราก็เดินขึ้นมาไกลมากแล้วก็ต้องกลับลงไปนะคะทุกคน ที่นี่เหมือนเขาวงกต
ที่เป็นป่าอะไรคะ
ป่าไม้
ไม่ใช่
อ๋อป่า
ที่นี่ก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะคะส่วนใหญ่เนาะ
แล้วก็มีพันไม้หลายชนิดเลยนะคะทุกคน
ที่นี่ก็จะมีเนาะ
เราวนกลับมาที่นี่อีกแล้ว
เราออกทางนู้นไหมใกล้กว่านะ
ได้ ลงทาง
คือ แค่จบ
ในที่สุดเราก็บรรลุ เรากลับมาที่น้องแมงโต แล้วเราก็ถึงทางออก
ในขณะที่เราเดินหาทางออกนะคะก็มีคนลืมกระเป๋าตังค่ะทุกคน แต่ก็มีพี่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้แล้วค่ะแล้วเราก็มาติดต่อที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทุกคนวันนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นตำหนักกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะเราก็จะเดินทางขึ้น
ตำหนัก
ตำหนักดอยตุง ที่นี่เขาให้เดินเข้านะคะรถใหญ่จะไม่สามารถเข้าได้ แล้วมันไกลมากเลยทุกคน
เหนื่อยขึ้นดอยอีกแล้ว
นี่นะคะ แล้วต้องแต่งกายสุภาพด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ที่ตำหนักดอยตุงเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะหากที่ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ยังมีที่สถานที่ที่อื่นให้ ได้เที่ยวชมกันอีกหลายที่เลยก็คือสภาพตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เราก็ขอปิดคลิปกันแค่นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน